สวัสดีครับ พี่น้องฮักแพงสุผู้สุคนครับ ตอนนี้น้อง ส่งอะไรเนี่ยส่งไปใส่มือเนี่ย
โอ้อันนี้ยังบ่ฮู้รายก็
เอ๊ะ
ยัง
โอ้ยังไม่ได้หูมองบ่
แม่นครับ
ครับพี่น้องครับกำลังส่งตู้เบสเนาะ
แม่นครับ
มนเนาะตู้เบสให้ พี่น้อง FC ที่เอาไปใส่ครับ ตู้ ทีมงานมีแต่ใส่แล้วมีแต่เอาลงครับอาจจะมีปัญหาเรื่องไฟไม่เข้าเนี่ยก็บ่ได้เช็คซ่อมพี่น้อง แต่ก็ส่วนใหญ่ไปเล่นงานก็มีแต่สั่งไหม
แม่นครับมันซ่อมบ่ได้มันบ่ทันครับ
ซ่อมบ่ทันบ่แม่นว่าตู้มันซ่อมบ่ได้เด้ครับซ่อมได้แต่ว่าทีมงานก็สิเล่นมือต่อมือ สมมุติว่ามันมีปัญหามื้อนี้ ทีมช่างก็สิง่วงนอนแหน่ก็ สั่งใหม่เข้ามา แล้วตู้ทีมงานสิเอาลงแหน่ก็สิมี นิดหน่อยครับมันเป็นไม้ particle ไม้ particle มันอาจจะโดนน้ำบ่ค่อยได้ครับตู้ส่วนใหญ่มันน่ะออกแบบมาภายในพี่น้อง ตู้ออกแบบมาภายในออกแบบมา ในผับในบาร์ไปจังซั่นครับแต่ว่าทีมงานก็ไปใช้งาน outdoor เพราะไม้ particle อาจสิถือกับน้ำก็สิบ่ค่อยถูกกันปานใด <laughs> แม่นบ่น้องมนต์ แต่ถูกน้ำแน่มันสิ เอ้าคือว่าอะไรครับไม้ particle ครับแต่ว่าถามว่าไม้ particle นี่เสียงดีไหมทำตู้ลำโพงดีครับเสียงดีครับเสียงดีมากแต่ เป็นงาน outdoor อาจสิบ่เหมาะสมครับแต่ถามว่างานภายในนี่โอเคครับบ่ให้โดดน้ำนี่เสียงดีครับพี่น้อง กับไม้ MDF จังซี่ครับ ไม้ MDF MDF เลยเนาะไม้ที่อีกเป็นคือใจกระดาษเนี่ยพี่น้อง ไม้ส่วนนั้นจะเสียงดีครับพี่น้องอาจจะซับเสียงออกแบบว่า คุมเสียงกล้องได้ดีกว่าเพราะว่าตู้ที่ส่งให้พี่น้อง FC นี่บ่แม่นว่าตู้ใช้ไม่ได้ คือมีปัญหาแล้ว ไฟอาจจะบ่เข้าหรือเสียงโคกๆคากๆในเฮาอาจจะใช้บ่ได้จังซี่พี่น้องแต่เอาไปเช็คซ่อมอาจจะไปฉีดสเปรย์ ไปเช็คซ่อมแล้วก็สิใช้ได้เลยพี่น้องเด้อขอบคุณที่หลายที่อุดหนุน ทีมงาน MK Studio ทุกคนครับอาจสิของ อาจจะมีฝุ่นแน่ก็ขออภัยได้หลายเพราะว่า หม่องที่อยู่นี่อาจจะมีฝุ่น <laughs> อ่านบ้านรอบข้างแน่ครับแต่ทีมงานกำลังสิปรับปรุงจังเฮ็ดโดมเฮ็ดหยังก็สิ วางสถานที่แบบใหม่พี่น้องฝากพี่น้องมาอุดหนุนนะครับ อีกสักระยะยาวครับอีกบ่นานเกินรอเนาะน้องมุนเนาะ
ครับผม
ครับอย่างได้ก็สิ2 เดือนหรือ3 เดือนนะพี่น้องทุกอย่างอาจจะลงตัวให้พี่น้องมาสนับสนุน เพราะว่าสินค้าจะผลิตตู้ลำโพงแน่ ผลิต ได้หลายอย่างเนาะ
ครับ
เดี๋ยวพี่น้องฝากติดตามก่อนตอนนี้สิอุบไปก่อน ครับเดี๋ยวทางไพ่กับสิรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งความฮักความแพงยังคือเก่าพี่น้อง สุขุสุขคนพี่น้องอย่าเก็บอย่าไข่อย่าจนนะพี่น้องเด้อช่วงโควิดช่วงที่2สู้ๆครับ ทีมงานก็บอกทีมงานสู้ๆคือกัน ครับอย่าเก็บอย่าไข่ร่ำๆรวยๆครับสุขูสุคนครับถือรางวัลที่หนึ่งครับไอ้ทีมงานถือรางวัลที่หนึ่งนำคือกัน พี่น้องก็ถือคือกัน ทีมงาน MK Studio ก็ถูกคือกัน ถูกสุคนนะพี่น้องรางวัลที่หนึ่ง <laughs> เอาเดี๋ยวสร้างไพ่สีผ้ารอครับตอนนี้ทีมงานกับมาที่เสา แล้วช่างหลังคากับสิเข้ามาอีกอาทิตย์หน้าครับ กับสิมา ติดตั้งเสาบีมเสาหยางครับ แต่อีกบ่งานเกินรอครับดินก็จะเข้ามาทีมงานก็สิเร่งที่สุดครับก่อนให้ฝนตกนี่แหละพี่น้อง อ่ะฝากทุกกำลังใจครับให้ ทีมงาน MK Studio ทีมงาน MK Studio ก็ส่งกำลังใจพี่น้อง FC ทั่วโลกทั่วประเทศไทยครับหักแพงสุขุสุขคนเดี๋ยวสร้างไพ่สิพายางเลาะเมืองทีมช่างเทเสาเทหยังครับพี่น้อง โอเคพี่น้อง ยศยศ <laughs> เดี๋ยวสร้างไพ่พาเลาะ มือกล้องเขาจะสั่งหยุดโอเค นี่ตอนนี้น้องมนต์กำลัง อ้าวไอเกียวเออครับผมเนี่ยฮะน้องมนต์กำลังสิแพ็คของให้พี่น้อง อาจจะมีถลอกแน่นิดๆหน่อยๆพี่น้องครับก็ขอบพระคุณหลายๆที่อุดหนุนครับ เพราะว่าสิของเก่าของใหม่ครับ ยังเหลือเยอะอยู่ดอกครับของก็ได้ครับ อยากได้ของใหม่ก็บอกน้องโคกมาหรือบอกสร้างไฟมาครับเพราะว่าสิเป็นไม้ร้อย 24 UR ก็สิขายส่งให้พี่น้องก็ตัวละ2เอ้ย4,700 4,800พี่น้อง โอเคน้องมนต์โอเคครับ โอเคอันนี้น้องเนตผู้ซอยครับผู้ บัญชีต่อไปครับนี่แหละ ลูกแซมสวัสดีครับลูกแซม
สวัสดีครับ
เอ้ยไอเกียวครับไอเกียวสวัสดีครับไอเกียวครับ <laughs> ลูกแซมเป็นไงลูกแซมเฮ็ดไก่ไหมพ่อแซ่บคักเด้อลูกแซมเด้อ
งานมาพ่อ
ฝากสินค้าให้ลูกแซมน้ำเนี่ยโมเมนต์เพาะตะหนูขายเด้อพี่น้อง ลูกแซมก็เฮ็ดไก่อบโอ่งก็แซ่บครับเมื่อวานนี่พ่อไผ่สั่งสองตัวมักใส่ปลาแดกมาโอ้สุดยอด
ครับ
เดี๋ยวแต่กระดูกพี่น้อง แซ่บหล่อนแจกแซก
เฮ็ดไปแต่ละพ่อพอได้มีเงินใช้ครับ
<laughs> ดีๆนี่นะครับพี่น้อง คือผู้ใดอยากได้ไก่อบโอ่ง ก็โทรหา เฟซของลูกแซมก็ได้เด้อลูกเนาะ
ครับ
คือพ่อเมื่อวานนี่พ่อเมนูของพ่อคือมักใส่ปลาแดก
ครับ
สองตัวก็สุดยอดพี่น้องแซ่บ พี่น้องอยากชิมจากลูกแซมอยากแบบว่าพี่น้องมีเมนูเด็ดๆก็บอกลูกแซมให้อบไก่บ้านให้ ก็อยากได้แบบใดก็บอกกันว่าลูก
มักตัวไหนสั่งมาเลยครับ
แมนสูตรและผู้มักกินแบบใดก็บอกสูตรไป
แม่นครับผม
เขาปรับให้ได้
ปรับไม่ได้ครับ
เมื่อวานก็ออกไป10 16ตัวก็สุดยอดอยู่มือเดียว16ตัวนี่สุดยอดลูกแม่นบ่มือละ16ตัวนี่บ่แม่นธรรมดาพี่น้อง
จนว่าคำมับพ่อโอ้ย
จนค่ำมา ฝากติดตามพี่น้องว่าสิเป็น
ครับ
ลูกหนูกับ จำได้มันติลูก
หนูก็ ใหญ่บ่ทันขายครับ คนก็ กำลังใหญ่ๆแหน่เพิ่นก็มาซื้อกำลังใหญ่ๆแหน่ก็มาซื้อ
ตอนนี้ก็120กว่าบ่อแหละพี่น้องก็สิพยายามอยากเฮ็ดให้ได้ประมาณจัก5,000บ่อ
โอ้คันหลายปานนั้นก็สุดยอดแล้วครับพ่อ
ครับกำลังเพิ่มเติมเรื่อยๆตอนนี้ก็100กว่าบ่อแล้วพี่น้อง100 กว่าบ่อแล้วครับของลูกแซมครับ
ก็สิขยายไปเรื่อยๆแหละครับ ครับ แม่นครับ
มีหนูอย่างในลูกเว้าสู่พี่น้องฟังแหน่
ก็เป็นหนูพุกแหละครับหนูพุก
ส่วนใหญ่หนูพุก
หนูพุก บ้านเราบางคนเอิ้นหนูนา
อ๋อ
ครับก็เป็นหนูพุกนี่แหละครับ
หนูนากับหนูในเมืองบ่คือกันเด้
บ่คือกัน
<laughs> อันหนูในเมืองนี่สิเป็นแบบจังนึงเด้อ
โอ๊ยเป็นจั่งใดล่ะอั่น
หนูในเมืองขี่มอเตอร์ไซค์เด้
<laughs> หนูปากแดง <laughs>
หนูในเมืองนี่อ้าวบ่ว่ากันเนาะลูกเนาะเอาหนูตะเภามีบ่ลูกหนูตะเภา
ครับพ่อ พ่อก็มีครับ
มีคือกัน
มี
โอ้นี่จำได้กันเนาะลูกเนาะ
ครับกำลังเพาะพันธุ์หนูสวยงาม
นี่แหละครับ นี่แหละความพยายามครับทีมงานก็แบบว่าช่วงโควิดที่จริงก็เฮ็ดอยู่แล้วลูกเนาะ
แม่นครับ
พอช่วงโควิดนี่เฮาบ่ได้ออกงานก็เอาเวลามาใส่
แม่นเอาเวลามาใส่ใจใส่รายละเอียดในตรงนี้
ถูกต้องบ่ว่าสิเป็นว่าเฮ็ดเสริมให้พี่น้องๆได้กินคือจังไก่อบโอ่งนี่เนาะ
ครับ
แบบพี่น้องมักสูตรใดคือสร้างไผมักปลาแดกก็ให้เฮ็ดปลาแดกใส่
แม่นครับ
มักทาปลาแดกบองก็ได้
แม่นครับ
แม่นบ่ลูก
ครับ
สูตรของพ่อนี่มักใส่ปลาแดกบ้านเฮานี่แหละลูก
ครับผม
แซ่บแล้วก็บางเที่ยก็ใส่ข้าวคั่วนำก็ยังกรอบดี พี่น้องมักสูตรใดก็ลองเบิ่งครับให้ลูกแซ่บเบิ่งเผลอๆกับหมูหันก็ยังมีบ่ลูก อันพี่น้องอยากได้หมูหันก็ได้คือกัน
หมูหันก็ ครับแต่กี้ก็เฮ็ดอยู่ พากันเฮ็ดกินอยู่ครับ <laughs>
นี่แหละครับผมให้พี่น้อง ฝากสนับสนุนฝากอุดหนุนลูกแซมนำเด้อพี่น้องว่าสิเป็นหนูพุกหนูตะเภาเนาะลูกเนาะ
ครับ
ไก่อบโอ่ง
แม่นครับผม
ครับ อุดหนุน ได้ทุกมื้อทุกเวลา
ก็ช่วงนี้ก็ได้ตลอดครับช่วงนี้เพราะบ่ได้ไปไส
ขอแต่ว่าอย่าช่วงโมเมนต์ออกงานเนาะลูกเนาะ
แม่นครับบ่แม่นช่วงออกงาน
เอาฝากติดตามพี่น้องฝากติดตามลูกแซมฝากติดตามเนาะลูกเนาะเอาฝากในลูกอยู่หม่องใดหม่องหนูตะเภาเฮาหมู
ครับฝากได้เด้อครับผม ครับ ก็
พุก
ฟาร์มนี่สิอยู่บ้านดินแดงครับอำเภอจังหารครับอยู่บ่ไกลจากตัวเมืองดอกก็ออกไป15-16โลนี่แหละครับบ้านดินแดง
ครับ ครับ
อยู่อำเภอจังหารครับผม
บอกพี่น้องเนี่ยฮะเพิ่นอยากได้พ่อพันธุ์หนูเด้บอกเบอร์โทรนำลูก
ก็ คันผู้ใดสนใจพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือ หนูเนื้อ นะครับก็ติดต่อได้ที่ Facebook หลายคนก็สิรู้จักอยู่ดอกแต่ว่าคันเป็นเบอร์โทรก็0902600269โทรหาได้ตลอดเลยครับ
ครับ อยากได้พ่อพันธุ์
ครับ
แม่พันธุ์หนูพุกว่ายังไงซะไป
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับหรือว่าเป็นหนูเนื้อ
ครับ
เอามากิน
อย่าว่าอย่าโทษแต่ยืมเงินมา
บ่มีเงินก็ได้อยู่
โอ้ยตอนนี้ว่าไปแล้วลูกต้องรับ ต้องรับต้องสู้ต้องสู่ความเป็นจริงลูกอันนี้
ครับ สู้แล้วพ่อ
ครับ ขออย่างเดียวถึงว่าก็สาธุอยากมีอยู่เงินแต่ว่าช่วงนี้มันเงินบ่เข้าเฮาก็ขอแต่อย่าเจ็บอย่าไข้
ครับ
เนาะลูกเนาะอย่าไข้อย่าป่วยให้พี่น้อง FC กันอย่าไข้อย่าป่วยเงินนี่
ครับ
แม่นบ่มีเฮาก็มีลวกผักลวกหยังบักหอยก็มี
แม่นครับอยู่น้ำ
ปูมีหยังกินอยู่ดอก
น้ำบ้านเฮาเนี่ยบ่เอื้อดอก
เพราะว่ามันเป็นภาวะทั่วโลกไหมลูกมันบ่เป็นแต่หม่องหนึงหม่องเดียว
แม่นพ่อ
สู้ๆลูกแซม
สู้อย่างเดียวครับพ่อ
ครับ
บ่มีถอยครับ
โอเคลูกขอบใจหลายๆครับ
ครับ
ลูกแซมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่แหละครับ ทีมงานก็อยู่น้ำกันนั่นสิแหล้วครับพี่น้องร่วมด้วยช่วยกันไอ้เกี้ยว <laughs> ไอ้เกี้ยวขี่รถครับ <laughs> นี่แหละพี่น้องครับ ทีมงานก็กำลังเทเสาขอบใจหลายลูกแซม เดี๋ยวมาเบิ่งนี่แหละครับเพราะว่าดีช่างเพิ่นบอกมากะเทเสาอาจสิผสมเอาพี่น้องซีแพ็กอาจจังสิเข้ามาเทคานบน ครับตอนนี้ก็ เทเสา30เซนพี่น้อง30เซนครับมิดพุ่นมิดฝากติดตามพี่น้องฮักแพงสุขุสุคนครับ ครับทีมงานก็อาจจะผสมเอาครับใส่เครื่องผสมเอานิดๆน้อยๆพี่น้อง ครับใส่องค์กรครับใส่องค์กรเจ้าของเองพี่น้อง ครับเฮ็ดงานกันซุมื้อพี่น้อง ทางเทียสร้างไผยางไว้ไหลกล้องไว้ก็ขออภัยหลายๆพี่น้องบ่มีไม้กันสั่นซะแล้ว ครับร่วมด้วยช่วยกันครับ ตอนนี้อยู่รถเวทีก็เดี๋ยวสร้างไผที่ไปรีวิวให้เบิ่งครับสั่นวางของอยู่รถเวทีฝากติดตามทีมงานหลายๆครับฮักแพงสุโขสุคนครับสร้างไผก็ขอขอบพระคุณทุกคลิป ที่พี่น้องให้กำลังใจทีมงาน MK Studio ครับบ่ว่าสิเป็นน้องโคกบ่ว่าสิเป็นสร้างไพ่บ่ว่าสิเป็นลูกแซมบ่ว่าสิเป็นลูกง้นบ่ว่าสิเป็นลูกวุฒิบ่ว่าสิเป็นกิตติพงศ์ครับ ทีมงาน MK Studio ทุกๆชีวิตครับส่งกำลังใจพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าไข้ครับฮักแพงกับพี่น้องสุขุสุคนเอาไว้ซ้ำนี้นะพี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าฝากติดตามเนาะลูกแซมเนาะ
ครับผม
สวัสดีครับ